ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ทั้งท่านที่รับชมเป็นประจำและท่านที่มาใหม่นะครับ คลิปวิดีโอทำนายดวงเสี่ยงทายทำนายดวงนี้ผมจัดทำขึ้นด้วยตัวผมเองคนเดียวเท่านั้น ไม่มีทีมงาน ไม่มีผู้ช่วย ไม่มีแอดมิน และไม่มีลูกศิษย์ใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อหาใครทั้งสิ้นนะ การดูดวงการทำนายของเราจะใช้ไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่สองสำรับคุณไม่ต้องเลือกกองไพ่นะครับ โดยจะทำนายอ้างอิงจากเนื้อหาของไพ่ทาโร่สากลนะครับนะเป็นไพ่ทาโร่สากลที่ดูกันทั่วโลกอ่าผมไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆนะโอเคนะครับมาเริ่มกันเลยนะวันนี้เราจะมาทำการเสี่ยงทาย random กันในหัวข้อที่ว่าคุณกำลังจะมีโชคดีจะได้มีชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิมเออน่าสนใจนะครับวันนี้นะคุณกำลังจะมีโชคดีได้มีชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะครับ เริ่มกันเลยนะ ทำใจสบายๆนะครับนึกถึงพระคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์หรือจะทำใจให้สงบสงบเป็นสมาธิก็ได้นะครับนะ นึกถึงสิ่งดีๆอยากได้อะไรอยากให้สิ่งดีๆใดๆเกิดขึ้นนะครับ มาเสี่ยงทายกัน ใบแรกคือ โอ้โหยินดีด้วยใบแรกก็สวยงามแล้วสองไม้เท้า Two of Wands ใบนี้ตามตำราสากลว่าไว้ Two of Wands ปรากฏออกมาตีความได้ตรงไปตรงมาเลยว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำอยู่กำลังก้าวหน้าด้วยดีหวังผลได้คาดหวังได้ว่าจะเกิดสิ่งดีๆตามมาอะไรประมาณนี้นี่คือความหมายที่หนึ่งส่วนความหมายที่สองก็ตีความได้ว่าถ้าคุณกำลังคิดจะทำสิ่งใดคิดจะทำการใดลงมือได้เลยอย่ามัวแต่คิดประมาณนี้เพราะถ้ามัวแต่คิดจะไม่ได้ทำสักทีถ้ามัวแต่รอความพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะไม่ได้ทำสักทีมีความพร้อมเท่าไหร่ทำเท่านั้นค่อยๆทำไปทีละเล็กทีละน้อยค่อยๆเติบโตได้นะครับและยังมีอีกความหมายหนึ่งแถมให้คือสิ่งดีๆกำลังจะมาจากทางไกลหรือการติดต่อสื่อสารโดดเด่นมากหากคุณกำลังเฝ้ามองผู้ใดเฝ้ามองสิ่งใดหาข้อมูลใดๆอยู่สิ่งนั้นจะเกิดประโยชน์กับคุณโอเคไปกันต่อนะครับ เปิดใบแรกมาก็สวยงามวันนี้ ความโชคดีกำลังมานะคุณกำลังจะมีโชคดีมีโอกาสได้ชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิม ขอให้เชื่อมั่นศรัทธาในคุณงามความดีที่คุณได้เคยทำมานะครับเชื่อมั่นในครูบาอาจารย์ ขอให้ไพ่ออกมาดีๆโอ้สองดาบ Two of Swords ไม่ต้องกลัวสองดาบไพ่ดาบปกติเป็นไพ่อุปสรรคก็จริงแต่สองดาบนี้เป็นข้อยกเว้นนิดนึงสองดาบหมายถึงบางทีจะต้องมีการลังเลเกิดขึ้นลังเลสงสัยข้องใจบางอย่างหรือการเลือกไม่ถูกนะหรือแม้แต่การมีตัวเลือกเข้ามาให้ตัดสินใจซ้ายก็ดีขวาก็ดีจะไปหนึ่งหรือจะไปสองดีตัวเลือกอะไรแบบนี้เข้ามาสองอย่างเป็นอย่างน้อยหรือมากกว่าสองได้ในบางท่านแบบนี้เรียกว่าอามีการลังเลเกิดขึ้นว่าจะเอายังไงกับชีวิตดีจะไปทางไหนดีนะครับบางทีการมีตัวเลือกมากไปก็อาจจะทำให้เกิดความกังวลได้แต่คุณไม่ต้องกลัวคุณจะสามารถเลือกได้อย่างถูกต้องแน่นอนผมเชื่ออย่างนั้นนะครับบางทีคนเรา นะ มี choice มีตัวเลือกมีทางเลือกเข้ามาไม่ว่าจะเรื่องการงานการเงินความสัมพันธ์ใดๆก็แล้วแต่ ขอให้เชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณความรู้ความสามารถของคุณ ดวงชะตาเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยตัดสินใจแต่ทั้งหลายทั้งปวงอยู่ที่ตัวคุณเองนะครับ โอเค เราเน้นการดูดวงแบบมีเหตุมีผลไม่งมงาย ใช้ดวงชะตาใช้การเปิดไพ่เป็นเครื่องช่วยเป็นตัวช่วยนะ ชี้แนะแนวทางเท่านั้นส่วนในชีวิตจริงคุณก็เอาไปประยุกต์ใช้ตามความเหมาะสมนะครับ แล้วก็อืมโอ้โหยินดีด้วย Emperor The Emperor ไพ่ใบนี้ ราศีเมษโดดเด่นมาเลย ส่วนราศีอื่นก็ดูได้เช่นกัน เพราะว่าเราจะเปิดไปเรื่อยๆนะครับนะ ดูให้ตลอดอย่ากดข้ามเพราะไพ่ดีๆ สามารถออกมาได้ตลอดเวลา The Emperor ออกมาแล้วสบายใจได้ ตรงตามหัวข้อสอดคล้องเลยที่ว่าคุณกำลังจะโชคดีจะได้ชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิม The Emperor ออกมาทำนายได้อย่างน้อยสองอย่างคือหนึ่งตัวคุณเองจะมีอำนาจวาสนาบารมีเติบโตขึ้นโดยลำดับ จากความตั้งใจจริงของคุณ คุณทำการใดคิดอ่านการใดไว้คุณมีโอกาสเติบโตเจริญก้าวหน้ามั่นคงถึงขั้น Emperor ตามความเชื่อตามตำรายิปซีทาโร่สากลนะครับ ตัวคุณเองมีโอกาสเติบโตโดยลำดับและความหมายที่สองคือ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครทำอะไรอยู่ที่ไหนตอนนี้ ขณะนี้มีผู้หลักผู้ใหญ่สนอกสนใจจับตามองคุณอยู่อยากสนับสนุนคุณแบบนี้ แปลว่ามี back ดี backup ดีผู้ใหญ่สนับสนุนดีก็เป็นไปได้ไม่ว่าจะเป็นทางเลือกที่หนึ่งหรือทางเลือกที่สองนะครับ ไม่ว่าตัวคุณเองจะเติบโตเอง หรือมีผู้ใหญ่สนับสนุนก็แล้วแต่มันจะเป็นโชคดีในชีวิตอย่างแน่นอน เพราะคนเรานะ การมีผู้ใหญ่สนับสนุนแปลว่าอะไร แปลว่าคุณมีความสามารถ แปลว่าคุณเป็นคนดี เออ ในสายตาผู้ใหญ่ท่านจึงเล็งเห็นมองเห็นและให้ความเมตตาอยู่ บางทีผู้ใหญ่ท่านจะไม่พูดอะไรเยอะ จะช่วยก็ช่วยเลยแบบนี้ เป็นการอาจจะช่วยเงียบๆหรือช่วยแบบไม่ออกหน้าไม่ออกสื่อแบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับและกรณีที่คุณมีความสามารถดีอยู่แล้ว คุณก็เติบโตได้ด้วยตัวเองเช่นกันนะ ยิ่งมีผู้ใหญ่หนุนยิ่งโตเร็วเลย เออ รับไว้เลยนะครับ ประมาณนี้พลังงานมาดีมาก ไปกันต่อนะครับ อืม ไม่ธรรมดา ขอให้เชื่อมั่นว่าโชคดีกำลังมา และคุณจะได้มีชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิม พลังงานหน้าไพ่การเสี่ยงทายเป็น guideline แนวทางบ่งบอกชีวิตบ่งบอกแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นที่เหลือไปสร้างไปทำกันเอาเองตามกำลังเออ ดูดวงอย่างงมงาย <laughs> โอ้โห The Hierophant กราบสาธุไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกมาไพ่พระออกมาใบนี้ บอกว่าเรามากันถูกทางนะครับคำทำนายวันนี้มากันถูกทางนะครับ ตีความตามใบนี้ตรงไปตรงมาเลยตำราว่าไว้เมื่อ Hierophant ออกมาก็คือ ชีวิตคุณมาถูกทางแล้ว เชื่อมั่นว่าคุณทำคุณงามความดีมาโดยตลอด ยึดมั่นความถูกต้องมาโดยตลอด แน่นอนว่าคนเราไม่อาจดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ พลาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรก็แล้วแต่ต้องมีดีบ้างผิดพลาดบ้างสลับกันไป แต่ผมเชื่อมั่นว่าถ้าคุณเคยทำสิ่งใดผิดพลาดมา คุณจะแก้ไขได้ คุณจะได้รับโอกาสที่ดี มีผู้ใหญ่เมตตาดังกล่าวไปแล้วเมื่อกี้นะ มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยเมตตาให้โอกาสสนับสนุนส่งเสริมอยู่ ถ้าคุณเคยทำสิ่งใดผิดพลาดแก้ไขเสีย แล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาลงมือทำใหม่ให้ดีกว่าเดิม ชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิมมาแน่นอน นอกจากผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนแล้วยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองตามความเชื่อนะครับ คนเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองกันทุกคนนั่นแหละเพียงแต่ว่าผลที่ได้จะดีหรือไม่ดีอยู่ที่การกระทำของเราด้วย อย่างมงายอย่ายึดติดว่าเอ้ยฉันไปเป็นสายมูตระเวนไหว้พระมานับไม่ถ้วน แต่ต้องถามตัวเองตรงๆนะว่าเราทำความดีมากพอแล้วหรือยัง เพราะถ้าคุณทำความดีมากพอ ยิ่งคุณทำความดีมากเท่าไหร่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยิ่งให้ส่งผลไวเท่านั้นนะครับ ถ้าคุณยิ่งทำความดียิ่งได้รับผลตอบแทนที่ดีทันอกทันใจ อ้าวไปกันต่อนะประมาณนี้ จริงๆไฮโรแฟนต์เนี่ยบ่งบอกถึงความสัมพันธ์ได้ด้วย เพียงแต่ว่าไพ่ความสัมพันธ์ยังไม่มีออกมา เพราะฉะนั้นจึงทำนายโดยรวมว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองไปก่อนนะครับ แล้วก็ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างสวยงามนะครับ อืม สวยงามจริงๆ หกดาบ Six of Swords คุณไม่ต้องกลัวไพ่ดาบใบนี้ ดาบใบอื่นอาจจะเป็นอุปสรรคแต่หกดาบคือสิ่งดีที่มาจากระยะห่างทางไกล การเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลตามภาพไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีเล่าเรื่องตรงไปตรงมาตามภาพ คุณมีโอกาสเดินทางหรือเดินทางแล้วโชคดี หรือมีใครกำลังจะคิดจะเดินทางมาหาคุณเป็นไปได้ บางท่านบางเคสบางกรณีได้เจอกันแล้วด้วยนะครับนะอาจจะมีข่าวดีทางไกลมาถึงคุณแล้วแบบนี้สอดคล้องกับใบแรกที่เป็นสองไม้เท้าตอนแรกสองไม้เท้ามาหกดาบมา ข่าวดีทางไกลชัดๆงานการต่างประเทศดีชัดๆงานออนไลน์ดีเยี่ยมชัดๆประมาณนี้การสื่อสารทางไกลดีรับไว้ก่อนเลยประมาณนี้เอาเป็นว่าทางสะดวกแล้วตอนนี้อยากทำอะไรทำเลยในสิ่งที่ถูกต้องนะครับโอเคไปกันต่อครับผม ฮ่า ชื่นใจแทนเห็นหน้าไพ่แบบนี้วันนี้อืม ยังไม่มีไพ่เสียเลยนะครับวันนี้ ยินดีด้วยยังไม่มีไพ่เสียเลยวันนี้นะครับโอเคไปกันต่อเลยนะอืม โอ้โหหนึ่งเหรียญ Ace of Pentacles ไม่ธรรมดาไพ่ใบนี้ตามตำราสากลว่าไว้เป็นไพ่แห่งโชคลาภขนาดใหญ่ เหรียญขนาดใหญ่จากฟากฟ้าจากมือของเทพเทวดาตามความเชื่อออกมาแล้วคุณกำลังจะมีโอกาสได้โชคใหญ่ได้โชคใหญ่ไม่ได้แปลว่าจะต้องเป็นการเสี่ยงโชคเสี่ยงลอตเตอรี่อะไรเสมอไปนะครับตีความได้ว่าจะเป็นโชคดีจากการทำงานก็ได้บางทีคนค้าคนขายจะมีลูกค้ามากขึ้นเออกำไรมากขึ้น แต่ละวันมีคนมาอุดหนุนมากขึ้น ถ้าคุณที่ไม่ได้ค้าขายทำงานอิสระอย่างอื่น อาจจะมีคนจ้างงานมากขึ้น ได้รับงานมากขึ้น หรือแม้แต่คนทำงานประจำก็คือผลงานคุณจะเข้าตากรรมการมีผู้ใหญ่สนับสนุนดังกล่าวทำให้เกิดความก้าวหน้ามากๆ และอาจจะได้รับจ็อบพิเศษ บางท่านทำงานประจำเวลาเหลือเอาเวลาในวันหยุดไปทำงานเสริม อ้าวรายได้เพิ่ม เออ รวยรวยเฮงเฮงปังปังแบบนี้เป็นไปได้ หรือคนที่ทำงานอิสระจนเบื่อแล้วอยากเข้าระบบสู่งานประจำคุณสามารถทดลองดูได้มีโอกาสที่จะเจองานที่มั่นคงแบบนี้โชคดีจากฟากฟ้ามาเหรียญขนาดใหญ่ขนาดนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ตีความเป็นโชคลาภก็ได้ ตีความเป็นผลกำไรจากความสามารถก็ได้ เอาเป็นว่าหนึ่งเหรียญปรากฏออกมาแล้วดีทั้งนั้นรับไว้เลยนะครับ ผมรับด้วย <laughs> โชคดีไปด้วยกัน เออโอเคครับ ไปกันต่อเลยนะครับ มาเสี่ยงทายกันไพ่ทาโร่เป็นอะไรที่มีมายาวนาน แล้วเขาดูกันทั่วโลกไม่ใช่เรื่องธรรมดา เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ โอ้โหอัศจรรย์พูดไม่ทันขาดคำ The Star เฮ้ยใบนี้ออกมาสุดยอด ไม่ต้องอธิบายกันยืดยาวตำราสากลว่าไว้ชัดเจน The Star ปรากฏเมื่อไหร่นะ อย่างแรกเลยคือถ้ามีปัญหาใดๆอยู่ หรือสิ่งใดติดขัดขัดข้องจะได้รับการเยียวยาแก้ไขอย่างถูกวิธีนี่นะ และอย่างที่สองคือชื่อเสียงตรงตัว The Star ชื่อเสียงมาเงินทองตามมาคุณจะเป็นที่รู้จักของผู้คน การสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างชื่อเสียงสมัยนี้ไม่ยากขอแค่คุณทำสิ่งที่ดีงามทำสิ่งที่ถูกต้องใช้ความสามารถให้เกิดประโยชน์ใช้สื่อในมือให้เกิดประโยชน์สูงสุดทุกวันนี้เราแทบทุกคนมีสื่อในมือใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับแทนที่จะเอาเวลาไปทำเรื่องที่ไม่เกิดประโยชน์เนี่ยเอาสื่อมาโปรโมทผลงานของคุณโปรโมทตัวเองสร้างสรรค์สิ่งดีๆทำสิ่งดีๆออกสื่อเดี๋ยวผู้คนก็จะมาติดตามคุณมาดูคุณมาสนใจคุณแล้วเมื่อมีคนติดตามมากขึ้นมีชื่อเสียงมากขึ้นเงินทองก็จะตามมาโดยอัตโนมัตินะครับความเป็น The Star ไม่ได้จำกัดเฉพาะดารานักแสดงศิลปินหรืออาชีพบันเทิง The Star สามารถเป็นได้ทุกอาชีพขอให้มีการออกสื่อขอให้มีการปรากฏตัวต่อผู้คนขอให้มีการแสดงความสามารถเป็นที่ประจักษ์แบบนี้ผู้คนจะชื่นชมคุณยกย่องคุณและชื่อเสียงคุณจะกระจรกระจายเพิ่มเองโดยอัตโนมัติ The Star มาขนาดนี้น้อมรับไว้เลยยินดีล่วงหน้ามาดูกันต่ออืม ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ไพ่ทาโร่เป็นอะไรที่น่าอัศจรรย์ใจ ถ้าไม่ดีจริงเขาคงไม่ดูกันทั่วโลกหรอกถูกไหมครับนะ อืม โอ้โห The High Priestess ดีจริงๆ ไพ่ใบนี้เป็นตัวแทนของความสามารถเสน่ห์บางอย่างที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณปลุกพลังในตัวคุณออกมาคุณมีความสามารถบางอย่างซ่อนอยู่หรือแม้แต่มีเสน่ห์บางอย่างโดยที่คุณจะรู้ตัวหรือไม่ก็แล้วแต่ไพ่ใบนี้บ่งบอกชัดเจนในกรณีที่หนึ่งคือคุณสามารถใช้เสน่ห์ความสามารถให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้หรือกรณีที่สองทำนายไปในทางทิศทางเรื่องความสัมพันธ์คุณจะมีคนที่มีเสน่ห์มีเมตตาบารมีเข้ามาเกื้อหนุนจุนเจือให้คุณมีการเติบโต ได้อย่างงดงามเลยนะครับใบนี้ไม่ธรรมดาอ้าวไปกันต่อ ลุ้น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  มาลุ้นไปด้วยกันเสี่ยงทายไปด้วยกันดูให้ตลอดอย่ากดข้ามนะครับ ไพ่ที่ดีงามสามารถออกมาได้ทุกเมื่อดูให้ตลอดเออจะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆนะครับ โอ้ราชินีดาบไม่ธรรมดาผู้ใหญ่ให้คุณประโยชน์อีกแล้วผู้ใหญ่สนับสนุนคุณอีกแล้วคุณมีโอกาสเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่บุคคลมีชื่อเสียงคนที่มียศมีตำแหน่งแบบนี้ซึ่งสามารถให้คุณให้โทษกับใครก็ได้กรณีที่คุณทำคุณงามความดีมาโดยตลอดคุณจะได้สิ่งดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ท่านนี้หรือหลายท่านนะครับแต่ก็ต้องเตือนตามตรงนะเตือนตามตรงกับใบนี้ถ้าคุณไปทำสิ่งไม่ดีไม่งามไปทำสิ่งผิดคุณอาจโดนลงโทษได้เช่นกันเพราะท่านนี้ให้ได้ทั้งคุณและโทษขึ้นอยู่กับว่าคุณประพฤติปฏิบัติตัวแบบไหนแต่ขอให้เชื่อมั่นว่าทำดีได้ดีแน่นอนโอเคไปกันต่อนะครับอืม ไม่ธรรมดา มาลุ้นกัน ความตื่นเต้นความน่าลุ้นของการเปิดไพ่แบบนี้คือ เราไม่รู้ว่าใบถัดไปจะอะไรจะออกมาเป็นการเสี่ยงทายอย่างแท้จริงอ่า เห็นไปพร้อมๆกันโอ้ เห็นไปพร้อมๆกันขอรับด้วยคนขออภัยที่อุทานเสียงดังตื่นเต้นดีใจจริงๆเพราะผมก็ได้เห็นไพ่พร้อมคุณเนี่ยแหละเสี่ยงทายกันสดๆสิบเหรียญออกมา Ten of Pentacles ไพ่มหาเศรษฐีไม่รวยวันนี้จะรวยวันไหนอ้าวรับไว้ก่อนเลยแต่ก็ต้องเข้าใจทำความเข้าใจนะการดูดวงของเราย้ำเลยว่าเป็นการดูดวงเชิงสร้างสรรค์ไม่งมงายเพราะฉะนั้นแม้ไพ่เศรษฐีออกมาไพ่มหาเศรษฐีร่ำรวยขนาดสิบเหรียญนี้เราจะไม่อวยกันว่าเฮ้ยเดี๋ยวคุณรวยแล้วบ่ายนี้นอนนอนนั่งนั่งนอนนอนแล้วเงินเข้ามันไม่ใช่อย่างนั้นมันไม่เกิดขึ้นนะครับเราดูดวงบนพื้นฐานของความเป็นจริงพิสูจน์ได้จับต้องได้ใบนี้เขาบอกว่าคุณมีดวงมีโอกาสเป็นเศรษฐีร่ำรวยได้เกิดจากการที่คุณขยันขันแข็งตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินซื่อสัตย์สุจริตเก็บเล็กผสมน้อยอ่าเก็บออมเงินใช้จ่ายเท่าที่จำเป็นอะไรแบบนี้หลากหลายองค์ประกอบใบนี้เขาบอกว่าทางสะดวกฟ้าเปิดคุณมีดวงเศรษฐีดวงเศรษฐีแปลว่าต้องขยันทำไม่มีเศรษฐีคนไหนที่นั่งเฉยๆแล้วรวยได้เองเขาขยันขันแข็งทั้งนั้นต่อให้มีกิจการของวงตระกูลสืบทอดกันมาก็ต้องขยันขันแข็งลงมือทำถูกไหมครับนะคำว่าเศรษฐีไม่ได้ได้มาโดยความฟลุกๆไม่มีบางทีคนไปหวังว่าจะถูกลอตเตอรี่แล้วรวยเลยอ้าวโอเคสมมุติคุณถูกลอตเตอรี่ได้เงินมาหลายล้านคุณรักษาเงินนั้นไว้ได้แค่นานแค่ไหนเออประมาณนี้นะความร่ำรวยมันไม่ใช่แค่การได้เงินมาแต่มันหมายถึงการเก็บรักษาเงินให้ร่ำรวยอย่างยั่งยืนด้วยอ้าวนะขยันขันแข็งมุ่งหน้าทำงานเลยนะครับนะรวยแน่นอน อย่านั่งนั่งนอนนอนเฉยๆไม่ได้นะเออเราไม่เชียร์กันส่งเดชแบบนั้นนั่งนั่งนอนนอนแล้วรวยเลยไม่มีหรอกนะไปขยันขันแข็งทำงานนะครับซื่อสัตย์สุจริตนะแล้วก็เออ ไปกันต่อ โอ้โหเจ็ดถ้วย Seven of Cups ยินดีล่วงหน้า สอดคล้องกับไพ่ที่เปิดไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นสองไม้เท้า Emperor Hierophant สิบเหรียญหรือ The Star หรือหนึ่งเหรียญอะไรก็แล้วแต่ ตอกย้ำด้วยความเจ็ดถ้วย Seven of Cups คุณจะมีทางเลือกเข้ามาในชีวิตมากมายตระการตาเลย ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความสัมพันธ์ใดๆก็แล้วแต่ คุณจะมีโอกาสได้เลือก ใช้เซนส์ใช้สัญชาตญาณของคุณใช้ความสามารถของคุณให้เกิดประโยชน์ ดวงชะตาเป็นเพียงส่วนเสริมส่วนหนึ่งที่บ่งบอกว่าคุณจะมีโอกาสได้เลือกแล้วนะคุณจะมีโชคดีเข้ามาหลากหลายเลยนะ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะ คุณจะมีโอกาสได้ชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะ อะไรประมาณนี้ ดวงชะตาฟ้าลิขิตมาประมาณหนึ่งที่เหลือทำเองอีกส่วนหนึ่งถึงจะได้ผลดีนะครับ โอเค ไปกันต่อเลยพลังงานดีๆวันนี้ เออ ไม่ธรรมดา พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอ้โห The Moon ใบนี้ไม่ดีไม่ร้ายก็ต้องทำนายตามตรงว่ากันตามตำราสากล The Moon ออกมาความหมายแรกที่ผมมองเห็นจากใบนี้คือลดความกังวลลงบ้าง คุณมักจะมีความกังวลอ่ากังวลล่วงหน้าในสิ่งที่ยังไม่ได้เกิด คิดไปไกลแล้วว่าเอ้ยอนาคตจะเป็นยังไงจะไปรอดไหมกิจการการงานอะไรแบบนี้ และมักจะเกิดขึ้นในเวลากลางคืน นอนไม่หลับกระสับกระส่ายคิดมากอะไรแบบนี้ ลดได้ลดเลยนะครับ แนะนำด้วยความหวังดี ใบนี้มันไม่ดีไม่ร้ายบางทีเรื่องยังไม่ได้เกิดก็คิดกังวลไปก่อนทำให้เครียดเปล่าๆนะ และอีกความหมายหนึ่งคือให้ระวังภาพลวงตา ซึ่งสอดคล้องกับเจ็ดถ้วยเมื่อกี้นี้ คุณจะมีทางเลือกมากมายเข้ามาก็จริง แต่ขอให้ระวังทาภาพลวงตาที่ปะปนเข้ามาด้วย เลือกให้ดีเลือกให้ถูกแล้วคุณจะชีวิตจะเจริญก้าวหน้าอย่างดีนะครับ ประมาณนี้ ผมเชื่อว่าคุณทำได้นะ ดวงดีขนาดนี้ ขอให้มีสติอยู่เสมอนะอืมสติมาปัญญาเกิด การตัดสินใจจะเฉียบขาดแน่นอนอ่า มาดูกันต่อเลยนะครับอืม เฉียบคมเฉียบคม โอ้โห The World สุดยอดใบนี้ก็ดีงามมากๆนะครับ The World นี่ตำราสากลว่าไว้กระชับกระชับเลยว่า complete ความหมายของ The World คือ complete นะสำเร็จเสร็จสิ้นจบบริบูรณ์สมบูรณ์พูนสุขอะไรประมาณนี้ความหมายที่หนึ่ง The World ปรากฏออกมาเมื่อไหร่ทำนายได้เลยว่ากิจการงานใดที่คุณตั้งใจทำอยู่ด้วยความถูกต้องซื่อสัตย์สุจริตจะดำเนินก้าวหน้าไปด้วยดี มีโชคมีชัยปลอดภัยทุกย่างก้าวแล้วก็เรียกว่าจะมีความสำเร็จไหลมาเทมาจากทุกสารทิศนี่คือความหมายที่หนึ่งความหมายที่สองคือการเกี่ยวข้องกับคนต่างชาติดีสอดคล้องกับใบแรกๆที่เปิดไปแล้วนะระยะห่างทางไกลคนต่างชาติการสื่อสารโดดเด่นดีเยี่ยมแบบนี้และความหมายที่สามคุณจะเป็นที่รักของทุกสิ่งทุกอย่างทั่วจักรวาลอ้าวไม่ได้เวอร์นะนี่ทำนายไปตามตำรา The World เนี่ยไปไหนมาไหนก็เป็นที่รักเออแบบนี้เลยนะครับเป็นที่รักทั่วสารทิศอ่ะสำเร็จสมบูรณ์แบบมากผมรับด้วยคนนะ เราจะโชคดีไปด้วยกัน คุณผู้ชมก็โชคดี ผมในฐานะผู้เปิดไพ่ก็โชคดีเช่นกัน เอ๊ เสน่ห์ของการเสี่ยงทายไพ่สดๆมันดีตรงนี้แหละ ดูไปด้วยกันเสี่ยงทายไปด้วยกันลุ้นไปด้วยกันอย่ากดข้ามนะครับไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อถ้ากดข้ามระวังจะพลาดของดีนะจ๊ะเออโอ้โหบอกแล้ว ไพ่ดีๆออกมาได้ทุกเมื่ออย่ากดข้ามสิบถ้วยออกมาแล้ว Ten of Cups สิบถ้วยก็เป็นไพ่ของความอุดมสมบูรณ์ธาตุน้ำก็เด่นนะครับนะธาตุน้ำก็เด่นแล้วก็เออเป็นไพ่ครอบครัวสุขสันต์อีกใบหนึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นใครอยู่ในสถานะใดทำนายได้เลยว่าคุณจะมีความสุขอิ่มหนำสำราญแน่นอนเบื้องต้นเลยครอบครัวโดยกำเนิดของคุณพ่อแม่พี่น้องจะมีความสุขความเจริญเคยมีปัญหาใดจะคลี่คลายได้หรือถ้าคุณมีครอบครัวเป็นของตัวเองสามีภรรยาบุตรแบบนี้แปลว่าครอบครัวของคุณก็จะมีความสุขด้วยดีบางท่านอาจจะมีลูกเพิ่มหรือแม้แต่การอุปการะสัตว์เลี้ยงหมาแมวเข้ามาเพิ่มแบบนี้เอาเป็นว่าครอบครัวสุขสันต์ตามหน้าไพ่ตามตำรากันว่ากันตรงๆสิบถ้วยมาดีงามมากๆความอุดมสมบูรณ์นะครับสอดคล้องกันหมดไพ่วันนี้ดีจริงๆหน้าไพ่ออกมาอย่างนี้ก็ทำนายตามตรงไพ่ดีตั้งแต่แรกวันนี้โอ้โหสองไม้เท้า Emperor Hierophant The Star หนึ่งเหรียญ The World สิบถ้วยอิ่มหนำสำราญโชคดีกำลังมาชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นดังหัวข้อเลยนะ คุณจะได้มีชีวิตใหม่มาดูกันต่อนะครับ มาลุ้นกันพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆอืม โอ้โหสุดยอดราชินีถ้วย Queen of Cups คุณจะเป็นที่รักของผู้คนอ่าไม่เฉพาะผู้คนด้วยตามความเชื่อตามตำราว่าไว้คุณจะเป็นที่รักของทุกสรรพสิ่งมนุษย์สัตว์วิญญาณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆก็แล้วแต่อย่างแรกเลยคุณจะเป็นที่รักและพอเป็นที่รักแล้วทำอะไรก็ง่ายไปติดต่อธุระที่ไหนคนก็ยินดีคุยด้วยคนก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เราแบบนี้นะไปไหนมาไหนเป็นที่เมตตาแบบนี้อะไรที่ว่ายากอะไรที่คนอื่นว่ายากคุณจะได้มาโดยง่ายเลยเออประมาณนี้เลยนะครับและอีกความหมายหนึ่งคือจะได้กัลยาณมิตรที่ดีด้วยราชินีถ้วยเนี่ยนอกจากตัวคุณจะเป็นที่รักของผู้คนแล้วเนี่ยคุณยังมีโอกาสได้เจอคนน่ารักเข้ามาในชีวิตด้วยไม่ว่าจะในฐานะอะไรนี่โอเค ไปกันต่อนะครับ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆอืม โหเด็กถือถ้วย ดี คบเด็กแล้วดีไม่ว่าจะในฐานะใดก็แล้วแต่ใบนี้เด็กถือถ้วยออกมาความหมายที่หนึ่งนะตัวคุณเองมีผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูอยู่ราวกับเด็กน้อยคนหนึ่งเออไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่มีผู้ใหญ่กว่าเมตตาเอ็นดูคุณความหมายที่สองจะได้บริวารดีหรือถ้าคุณกำลัง มาเป็นคนที่มีลูกแล้วก็แปลว่าลูกจะได้อย่างใจลูกหลานจะได้อย่างใจแบบนี้ก็ได้เช่นกันเอาว่าเด็กส่งเสริมโชคชะตาให้ดีขึ้นโอเคไปกันต่อนะครับอืม พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเออ โอ้โห Wheel of Fortune โชคดีมาแล้ว ตามหัวข้อเป๊ะ คุณกำลังจะมีโชคดีได้ชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิม Wheel of Fortune กงล้อโชคชะตา ปกติจะหมุนเวียนไปเรื่อย ดวงขึ้นบ้าง ดวงลงบ้างสลับกันไป แต่ในบริบทนี้ไพ่สำรับนี้ที่เปิดออกมาคลิปนี้วันนี้ การเสี่ยงทายวันนี้ไพ่ดีเป็นส่วนใหญ่ จึงทำนายว่าโชคคุณกำลังดีขึ้น อยู่ในช่วงดวงขาขึ้น Wheel of Fortune เป็นตัวแทนของคำว่าดวงดี โชคดีกำลังมาแล้วคำว่าโชคดีกำลังมาแล้วก็ย้ำอีกเช่นเคยว่า ไม่ใช่โชคดีแล้วนั่งรอนอนรอให้มันเกิดสิ่งดีๆ ไม่ใช่นะครับ ถ้าคุณอยู่เฉยๆมันจะไม่เกิดอะไรขึ้น ความโชคดีแปลว่าทางสะดวกฟ้าเปิด อยากทำอะไรดีๆ ให้รีบทำเลย มันจะได้ผลเร็วทันใจ นี่นะ ดูดวงอย่างสร้างสรรค์ย้ำเลย อย่าไปงมงาย อย่าไปคิดว่าเอ้ยไพ่ออกมาอย่างนี้จะต้องเกิดเหตุอย่างนี้ขึ้น ดวงส่วนหนึ่งการกระทำส่วนหนึ่งทำดีย่อมได้ดี โอเค ไปกันต่อ ดวงดีแล้วฟ้าเปิดแล้วทางสะดวกแล้ว อยากทำอะไรดีๆ รีบทำเลยนะ อย่ารอช้านะครับ โอเค พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ มาลุ้นกัน โอ้โห The Tower ใบนี้ออกมาไม่ต้องหวั่นใจ ไม่ต้องกลัว The Tower ใบเดียวน่าหวั่นใจ แต่ในบริบทที่ดีไพ่แวดล้อมดีขนาดนี้ Tower เขามากระตุ้นให้คุณได้รู้ได้เห็นว่าสิ่งดีๆกำลังมาแบบทันอกทันใจ บางทีมาปุบปับฉับพลัน ราวกับว่าโชคดีมาเคาะประตูบ้านอะไรแบบนี้นะครับ ไม่ธรรมดา และมีข้อยกเว้นนะ ใบนี้แถมเกร็ดความรู้ให้เล็กน้อย ถ้าคุณกำลังมีธุระใดๆเกี่ยวกับสิ่งปลูกสร้างอาคารตกแต่งบ้านรีโนเวทบ้านทุบตึกก่อสร้างอะไรแบบนี้กลับเป็นผลดีนะครับ รับเหมาก่อสร้างก็ดีใบนี้นะ ไพ่แต่ละใบล้วนมีข้อยกเว้น ถ้า Tower ใบเดียวบางทีความหมายมันไปในทางไม่ค่อยดีคุณไม่ต้องกลัว บริบทดีขนาดนี้ไพ่แวดล้อมดีขนาดนี้ใช้ใบนี้ทำนายว่าสิ่งดีๆจะมาแบบปุบปับฉับพลันทันใจไม่ต้องรอนาน เออ โอเคไปกันต่อครับ สุดยอดวันนี้ มี The World มามี Wheel of Fortune มามี Emperor มามี Hierophant มาก็อุ่นใจแล้ว ไพ่ใหญ่ไพ่หลักดีๆ พลังงานอลังการขนาดนี้ โชคดีแน่นอน ที่เหลืออยู่ที่การกระทำย้ำว่าการกระทำ โอ้ยการกระทำพูดไม่ทันขาดคำพูดไปเมื่อกี้เรื่อง The World The World ออกมาอีกใบแล้วครับ สุดยอดไหมล่ะ นี่ The World Double The World สองใบจากสองสำรับ ยินดีด้วยนะ Complete ออกมาสองใบ ความอุดมสมบูรณ์สำเร็จเสร็จสิ้นจบบริบูรณ์ ความสำเร็จทุกประการกำลังมาโชคดีเป็นสองเท่า The World สองใบ Double The World รับไว้เลยนะครับ ไม่ธรรมดาแล้วดวงวันนี้ สุดยอดโอเค บอกแล้วว่าให้ดูให้ตลอดอย่ากดข้ามนะไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อ ถ้าคุณกดข้ามคุณอาจพลาดของดีนะครับ โอเคไปกันต่อ โอ้ย ชื่นใจ The World Double วันนี้ไม่ธรรมดาแล้ว ใบต่อไปจะเป็นอะไรก็ถือว่าดีทั้งนั้นแล้ววันนี้ สามเหรียญ Three of Pentacles ยินดีด้วย คุณจะมีโอกาสใหม่ๆทางการงานการเงินเข้ามา ทยอยเข้ามา มากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่วาสนาแต่ละท่านแล้วแต่จังหวะชีวิตที่แน่ๆคือสังคมคุณจะกว้างออกไปมีโอกาสได้คนรู้จักเพิ่มได้ connection เพิ่มอะไรแบบนี้ พบปะผู้คนมากเพิ่มมากขึ้นนะคนค้าคนขายจะมีโอกาสทางการค้ามากขึ้น คนทำงานประจำมีโอกาสได้ไปประชุมสัมมนาพบปะเพิ่มเติมความรู้ มีโอกาสได้ถูกส่งไปดูงานอะไรแบบนี้ เอาเป็นว่าไม่ว่าคุณจะทำอาชีพกิจการงานใดอยู่ก็แล้วแต่สามเหรียญออกมาคุณได้สังคมเพิ่มแน่นอน ได้โอกาสใหม่ๆเพิ่มแน่นอน พบปะผู้คนใหม่ๆ connection ใหม่ๆมาแน่นอน รวมถึงการเงินใหม่ๆ ช่องทางการเงินใหม่ๆด้วย อ้าวรับไว้เลย ผมรับด้วย <laughs> วันนี้ The World Double อะไรก็ดีแล้วล่ะ อืม สบายใจแล้ว พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ อีกสักสองสามใบก็พอแล้ววันนี้ แปดไม้เท้า อุ้ย Eight of Wands ไม่ธรรมดา การพุ่งทะยานเห็นเห็นเลยนะครับ ของแปดไม้เท้า ไพ่ทาโร่ ไพ่ยิปซี อธิบายตรงๆตามภาพตำราสากลว่าไว้แปดไม้เท้าคือความก้าวหน้าทั้งปวงสิ่งใดก็แล้วแต่ที่คุณลงมือทำไปแล้วคาดหวังว่าจะทำหรือใดๆก็แล้วแต่ขอให้มีความตั้งใจจริงก้าวหน้า เอ้าไป ไปกันต่อ สุดยอดวันนี้ไม่ธรรมดา อีกสักสองใบ อัศวินถ้วย โอ้ Nine of Cups มิตรดีเพื่อนดีเจอสังคมดีๆคนดีๆจะเข้ามาในชีวิตถ้าคุณไม่ได้คาดหวังเรื่องความสัมพันธ์คุณจะเจอกัลยาณมิตรแต่ถ้าคุณคาดหวังเรื่องความสัมพันธ์มีโอกาสมีคนเข้ามาจีบเออไม่ธรรมดาดีไม่ดีเรียกว่าได้ครบเครื่องเลยนะชีวิตใหม่ความรักความสัมพันธ์การเงินการงานสิ่งดีๆมาพร้อมกันได้เออถ้าวาสนาดีทำบุญมาดีบุญเก่าดีบุญปัจจุบันดีสิ่งดีมาแน่นอนรับไว้เลยนะครับมาอีกหนึ่งใบ ขอใบสรุปสวยๆสักหนึ่งใบ ลุ้นไปด้วยกัน ลุ้นลุ้นลุ้นตื่นเต้นไปด้วยเลยเนี่ยลุ้นลุ้น โอ้ ไม่ผิดหวังราชินีเหรียญ Queen of Pentacles ยินดีด้วยกับท่านที่ดูมาจนถึงนาทีนี้ได้เจอใบนี้เสี่ยงทายได้ใบนี้ร่วมกันโชคดีไพ่อภิมหาเศรษฐีออกมาแล้วไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงหรือชายดูได้หมดพลังงานราชินีเหรียญคือตัวแทนของความร่ำรวยขั้นสุดๆไปเลยนะครับไม่ธรรมดาและอย่างที่กล่าวไปแล้วนะความร่ำรวยมันไม่ใช่หล่นมาจากฟากฟ้านั่งนั่งนอนนอนแล้วรวยเลยไม่ใช่เราดูดวงอย่างสร้างสรรค์ไม่งมงายราชินีเหรียญบ่งบอกว่าคุณมีโอกาสที่จะร่ำรวยเป็นเศรษฐีได้ถ้าคุณใช้ความสามารถให้เต็มที่ขยันขันแข็งซื่อสัตย์สุจริตทำดีพูดง่ายๆทำดีได้ดีคนเรามีทั้งกรรมดีกรรมไม่ดีเลือกเอาว่าจะทำสิ่งไหน ทำดีได้ดีแน่นอน อย่าไปมองว่าใครที่เขาทำไม่ดีแล้วเขาได้ดี อันนั้นเขาอาจจะยังมีบุญเก่าอยู่ เราไม่ได้ไปเห็นว่าเขาจะต้องเจออะไรบ้าง ไม่ต้องสนใจเรื่องคนอื่น ตอนนี้เอาเรื่องตัวคุณเองได้แล้วนะ ราชินีเหรียญออกมาปิดท้ายรวยแน่นอน ขยันขันแข็งรวยแน่นอน ค้าขายร่ำรวยแน่นอน ทำงานประจำก็มั่นคงเติบโตแน่นอนใบนี้ การันตีว่ามีกินมีใช้ไม่มีอดนะครับนะโชคดีมาแล้วคุณจะได้ชีวิตใหม่ที่ดีงามมากรับไว้เลยนะครับ ผมรับด้วยโชคดีไปด้วยกันนะครับ โอเคครับ ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่าน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ